นี่อยู่ข้างล่างนะครับ มันมี ถ้ำวิทยุ นี่คือถ้ำเวทีนะครับ นี่มีร่องรอย นี่นะ เจออาจารย์พอดี ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มา นั่งพักอยู่ ถ้ำเวทีนะครับถ้ำเวที
เอาเลยครับ
ตอนนี้
นิมนต์นิมนต์เลย
เดินเมื่อกี้นี้ผ่าน ทับ ถ้ำจ่ามงคลมาตอนนี้ก็ มาพักอยู่ ถ้ำเวทีนะครับถ้ำเวที
ฮัลโหล อยู่ทั้งคู่ตอนนี้
นี่อยู่ข้างล่างนะครับ เหมือนแม่แก้วเหมือนแม่แก้วลงไป ไปดูแล้ว นี่นะครับ
อย่างนั้นเรียกว่าเป็นสมาธิ
แม่แก้ว นี่นะครับทาง
เดี๋ยวละ สิ่งที่ต้องใส่จริงๆอ่ะ
ทางลงมันอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ
เขาชาตินี่
ทางลงมัน
บ่ได้เกิดปัญญานะ
มัน
ตัวที่เกิดปัญญาคือมีสติรู้ลมเขาลมออกนอกๆนี่แหละ
มันอยู่อีกทางนึงนะครับ พักอาจารย์นั่งพักอยู่
ดับกิเลสตัณหานอกๆนี่เด้ไม่ได้รับในข้างในนะ
คุยกับญาติธรรมอยู่
เห็นอะไรจะมากระทบเห็นอะไรมากระทบจะดับ
ญาติธรรมโทรมานะครับ
ถ้าไม่ดับก็รู้ไปเยอะถ้ารู้ไปอีก มีสติลมเข้าลมออกนอกๆให้เรียกว่าเป็นสมาธิ
เดี๋ยวพาลงไปดู นะครับ พาลงไปดู ทางเข้า
เพียงแก่การงานขนาด แต่ว่าทาง
พาลงไปดูทางเข้านะครับ วันนี้ก็ยาวเลย ทางลงเนาะ ถ้ำ ครั้งหนึ่งผมก็ มาถ่ายแล้วแหละ เนาะ มาถ่ายตั้งแต่ปีก่อนนู่น เดี๋ยวลองลองมาถ่าย ให้ชมอีกทีนึงเนาะ มันก็จะมี ถ้ำวิทยุสื่อสาร เอกสารเนาะ ถ้ำพยาบาลนั่นก็จะเป็น ถ้ำจ่ามงคลนะครับ ทัพใหญ่เราก็เพิ่งไปมานะครับ ทัพเสบียงเนาะ นี่คือถ้ำเวทีนะครับ ถ้ำเวที นี่ทางลง ทางลงลงทางนี้ เดี๋ยวเอากระเป๋าไว้ก่อน พาลง เดี๋ยวพาลงไปดูนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายละ ถ่ายให้ ท่านผู้ชมทางบ้านดูหน่อยเนาะ ญาติธรรม นักภาวนาเนาะเผื่อ อยากมาภาวนาอยู่ ที่วัดถ้ำนมผาเนาะ วัดถ้ำนมผานี่ก็ สถานที่เยอะแยะ นะครับ เหมาะสำหรับ การภาวนาเนาะ อุ้ย <laughs> นี่นะครับ นี่ ทำเวทีเนาะ ลืมเอาไว้ไฟ ไฟฉายมา อยู่ข้างล่างมันลงไปได้นะ อยู่ข้างล่าง เราเปิดแฟลช เปิดแฟลชกล้อง นี่นะครับ เนี่ยที่ที่ผมถ่าย แรกๆนั้นผมถ่ายลงมาจากตรงนั้น เห็นไหม จะสวยมาก พระ ท่านก็จะมาภาวนาอยู่ที่นี่เนาะ อีกสถานที่ดึง สำหรับถ้ำเวทีนะครับ ถ้ำเวทีมีอะไรบ้าง สลับกันมา ภาวนานะ ฮะ นี่นะครับ ข้างบนนี้เดินขึ้นไปได้ เดินแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างบนแล้วเดินจงกรมอยู่ข้างบน นี่ครับไปเดินไปทางนี้ก็ได้ ส่วนข้างล่าง ส่วนข้างล่างนะมันจะเป็นเหมือนเวทีนะ เวที เดี๋ยวพาลงไปดูนิดนึงนะ ไหนๆก็มาละ ตอนนี้ก็เหนื่อยนะ <laughs> มา ตลอดทางเลยแวะมาตลอดทางเลย ไฟไฟฉายอยู่กระเป๋านะ เรียกมานี่มีร่องรอย พระมาภาวนา นี่ นี่ทางนี้ก็ไปได้นะ นี่เห็นเวทีไหมล่ะ นี่ นี่มีร่องรอย นี่นะครับจากข้างบนมา ทางเขาจะมุดเข้าไป จะมุดเข้าไปได้ นะครับส่วนข้างล่างเนาะ เราก็จะเดินไปไปดูทางนู้น ที่พระอาจารย์นั่งที่ผมถ่ายมาแรกๆเดี๋ยวจะไปทะลุยังไง เดี๋ยวผมจะบอกนะ ที่ต้นไม้นี่ก็ สวยมาก ตอนนี้เหนื่อย ตอนนี้เหนื่อยมากเลย ตรงนี้นั่งได้นะ มุดเข้าไปได้ไหมนี่ อยู่ข้างล่าง น่าจะมุดไปได้นะ มุดเข้าไปได้นะ ดูหน่อย อืม ห้องน้ำจะมาทะลุนี่ อืม เข้าไป ได้อีกนะ ร่องน้ำ นะครับ ถ้ำเวทีเนาะ นี่คือถ้ำเวทีสถานที่ ภาวนาปฏิบัติธรรม ของวัดถ้ำนมผานะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างบน นี่มี หอดตรงนี้ด้วย เห็นไหม นี่ก็ นี่นะ เมื่อกี้ผมถ่ายมาจากทางด้านนู้น นี่คือถ้ำเวทีเนาะ ตอนมาถ่ายครั้งก่อนไม่ได้เดินมาทางนี้
นี่
ครับอาจารย์
มึงเห็นยังไม่หันมึงตัดคลิปดิ จะบอกเลยว่ามึงนอนสบายเลยผู้เดียวมึงไง
ผมถ่ายคลิปครับ ขึ้นมาทางนี้นะ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้
เอ้ยผมมีภาพเลยลงภาพเลยส่วนมีแต่ถ่ายคลิปไม่เอามาถ่ายภาพลงไง
จ้าเอ๋
นี
ขึ้นมาเลย่
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอก
ขึ้นมาได้ไง
นี่นะครับ
คือขึ้นมาได้ไงทางนี้
เจออาจารย์พอดี
เขียนว่างไปได้ครับ
รู้มุดมาเลยนะเจออาจารย์ไหม
ทำไม่ที
ถ้ำนี้แหละที่ที่หาย
มุดไปมุดมาเจอพระ
ที่เขาหายตัวกันได้เนี่ยรู้จักไหม
โอ้พอเข้าทางนู้นเนี่ย เข้าทางนู้นออกทางนี้ไง ไอ้คนรอก็รอทางนู้น <laughs> เลยหายตัวได้
เนี่ยเขารู้มุกแล้ว
<laughs>
ไปดักเจอหมดแล้ว
นี่นะครับตรงนี้เรามา นั่งภาวนาได้ ขึ้นได้สองทางเนาะเข้าได้สองทาง ตอนนี้ก็
เป็นไงเนี่ย
กำลัง
ทางครับ
พอวิทย์กับ
มียัง
พี่แมนทำ ทำความสะอาด
เจอท้องใหญ่ก็เจอ
ทางเดินอยู่ นี่ ให้เดินง่ายๆ
ถ้ำใหญ่ไปเจอถ้ำยาว
อึ๊บ เดินง่ายแล้วทีนี้
เอาผมพาไปดูที่ภาวนา สามจุดทั้งหมดทำงานเดี๋ยวได้รอด
นี่นะฮะ
ไม่เราจะไปดูที่เดียวได้ไงเราก็ต้องไปตั้งแต่หัวก็ไปถึงหางดิ
ใช่ ตอนนั้นผมลงลำบากกว่านั้นครับวันแรก ผมพาไปที่ลำบาก
ทำเวทีเนาะ
ที่แรกเนี่ยเหมาะเลยนะครับ
อ่าสำหรับทำเวทีก็มีแค่นี้นะครับ
ว่าบอกง่ายๆว่า
ประมาณนี้นะครับเนาะ
มันอยู่ที่ใด มันอยู่นอกพอดี
ทำเวที
มันเขาออกง่ายอยู่ยังไงเขาออกง่ายอยู่นะ แต่เขาลงที่แรกด้วยเนี่ย
แล้วทางออกมีขวดน้ำสามขวดอยู่แล้วนะ
อันนี้ก็แค่นี้นะครับเนาะ